ล่าสุดทั่วจีนสถานจริงๆ เมื่อชื่อของ กุลวุฒิ วิทิตศานต์ นักแบดมินตันชายเดี่ยวของไทยถูกพูดถึงกระหึ่มทุกแพลตฟอร์มทั้งสื่อกีฬาเว็บข่าวไปจนถึงคอมเมนต์แฟนแบดมินตันจากทั่วโลก หลังจากเขาสร้างผลงานสุดยิ่งใหญ่ ตบเอาชนะมือหนึ่งของโลกได้อย่างหมดจดจนอีกฝ่ายถึงกับยอมรับความพ่ายแพ้แบบไร้ข้อกังขา และส่งให้กุลวุฒิผงาดคว้าแชมป์รายการใหญ่ไปครองอย่างสง่างาม ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่แชมป์หนึ่งรายการธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในวงการแบดมินตันชายเดี่ยวโลก และเป็นช่วงเวลาที่แฟนกีฬาไทยทั้งประเทศต้องจดจำ บรรยากาศก่อนการแข่งขันเต็มไปด้วยแรงกดดัน กุลวุฒิถูกมองว่าเป็นรองเพราะต้องเผชิญหน้ากับมือหนึ่งของโลกที่ครองความยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนาน นักกีฬาคนนี้ผ่านศึกหนักมานับไม่ถ้วน เคยล้มแชมป์มาแล้วหลายเวทีและมีประสบการณ์ในเกมระดับสูงมากกว่า แต่สิ่งที่หลายคนอาจลืมไปคือกุลวุฒิเองก็ไม่ใช่นักกีฬาธรรมดา เขาคืออดีตแชมป์โลกเยาวชน 3 สมัยซ้อนเป็นนักกีฬาที่เติบโตมากับความคาดหวัง และผ่านการขัดเกลามาอย่างหนักทั้งด้านร่างกาย จิตใจและแท็กติกเกม ทันทีที่เกมเริ่มต้นแฟนๆ ก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่แตกต่าง กุลวุฒิลงสนามด้วยสายตาที่มุ่งมั่น การเคลื่อนที่ที่นิ่งและมั่นคง ลูกแรกๆที่ถูกตีโต้กันอาจดูเหมือนเป็นการวัดเชิง แต่แท้จริงแล้วคือการส่งสัญญาณว่าเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับมือหนึ่งของโลกอีกต่อไปจังหวะการเล่นของกุลวุฒิเต็มไปด้วยความอดทน เขาไม่เร่งไม่เสี่ยงโดยไม่จำเป็นแต่เลือกใช้ความแม่นยำและการวางลูกที่ชาญฉลาดทำให้คู่แข่งเริ่มเสียจังหวะตั้งแต่ต้นเกม สิ่งที่ทำให้ทั่วจีนและทั่วโลกต้องตะลึงคือความนิ่งของกุลวุฒิในแต้มสำคัญ ทุกครั้งที่เกมสูสีทุกครั้งที่คะแนนเบียดเขากลับเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจได้ดีกว่า ลูกตบของเขาไม่ได้มาแบบสุ่มแต่เลือกจังหวะที่คู่แข่งเสียตำแหน่ง ลูกหยอดก็เต็มไปด้วยความเนียนทำให้มือหนึ่งของโลกต้องวิ่งไล่แทบทุกแต้มยิ่งเกมดำเนินไปนานเท่าไรความมั่นใจของนักแบดมินตันไทยยิ่งเพิ่มขึ้น ในขณะที่อีกฝ่ายเริ่มแสดงอาการหงุดหงิดและผิดพลาดมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อจบเกมแรกเสียงฮือฮาดังกระหึ่มทันทีหลายคนเริ่มรู้สึกว่านี่อาจไม่ใช่แค่วันที่มือหนึ่งของโลกฟอร์มตกแต่เป็นวันที่เขากำลังเจอคู่แข่งที่พร้อมจะก้าวขึ้นมายืนในระดับเดียวกัน หรืออาจเหนือกว่าด้วยซ้ำเกมที่สองยิ่งตอกย้ำความรู้สึกนั้น กุลวุฒิยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่มีอาการประหม่าไม่มีการเร่งรีบเกินไป เขาเล่นด้วยความมั่นใจราวกับรู้ดีว่าถ้วยแชมป์อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม จังหวะสำคัญที่กลายเป็นไฮไลท์ถูกพูดถึงไปทั่วโซเชียลคือแต้มยาวที่ทั้งสองฝ่ายแลกกันอย่างดุเดือด ลูกแล้วลูกเล่าแต่สุดท้ายเป็นกุลวุฒิที่ปิดแต้มด้วยลูกตบสุดเฉียบ เสียงเฮจากแฟนๆดังสนั่นสนามขณะที่สีหน้าของมือหนึ่งของโลกสะท้อนความจริงเพียงอย่างเดียว นั่นคือเขากำลังถูกกดดันอย่างหนัก และเริ่มยอมรับว่าคู่แข่งตรงหน้าวันนี้แข็งแกร่งเกินกว่าจะรับมือได้ง่ายๆ เมื่อแต้มสุดท้ายจบลงและชื่อของกุลวุฒิถูกประกาศในฐานะแชมป์ภาพที่ถูกแชร์ไปทั่วคือการจับมือและการยอมรับจากมือหนึ่งของโลกสายตาที่มองมาด้วยความเคารพและรอยยิ้มที่ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างลูกผู้ชาย ภาพนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามแต่เป็นชัยชนะในแง่ขององค์การยอมรับจากคู่แข่งระดับสูงสุดของโลก ทันทีหลังการแข่งขันสื่อจีนหลายสำนักพาดหัวข่าวถึงความน่ากลัวของนักแบดมินตันไทย พวกเขายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า กุลวุฒิไม่ใช่แค่ดาวรุ่งอีกต่อไป แต่คือคู่แข่งที่พร้อมจะครองเวทีโลกอย่างแท้จริง คอมเมนต์จากแฟนแบดมินตันจีนจำนวนมากแสดงความชื่นชมในสไตล์การเล่นที่สุขุม เยือกเย็นและมีวินัยหลายคนถึงกับบอกว่านี่คือหนึ่งในเกมที่มือหนึ่งของโลกถูกกดดันมากที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไม่เพียงแค่จีนเท่านั้นคอมเมนต์จากแฟนกีฬาชาติอื่นๆ ก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แฟนยุโรปพูดถึงเทคนิคและการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด แฟนญี่ปุ่นยกย่องเรื่องความนิ่งและการควบคุมอารมณ์ ส่วนแฟนอินโดนีเซียและมาเลเซียต่างยอมรับว่า นักแบดมินตันไทยคนนี้คือภัยคุกคามใหม่ของวงการชายเดี่ยวเอเชีย และอาจเป็นคนที่จะครองอันดับโลกในอนาคตอันใกล้ สำหรับแฟนกีฬาไทยนี่คือช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ กุลวุฒิไม่เพียงนำแชมป์กลับบ้าน แต่ยังนำความเชื่อมั่นกลับมาสู่วงการแบดมินตันไทย ว่าเราสามารถยืนอยู่แถวหน้าของโลกได้อย่างสง่างามอีกครั้ง เด็กๆรุ่นใหม่มีแบบอย่างที่ชัดเจนว่า ความพยายาม ความอดทนและวินัย สามารถพาไปสู่จุดสูงสุดได้จริง ชัยชนะครั้งนี้ยังสะท้อนถึงการทำงานเบื้องหลังที่ยาวนาน ทั้งทีมโค้ชทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาและการสนับสนุนจากสมาคมทุกองค์ประกอบหลอมรวมกันจนเกิดเป็นผลงานชิ้นเอกในสนาม กุลวุฒิเองเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก เคยแพ้เคยผิดหวังและเคยถูกตั้งคำถามแต่เขาไม่เคยหยุดพัฒนาวันนี้คือคำตอบทั้งหมดของความทุ่มเทนั้น สิ่งที่น่าสนใจคือท่าทีหลังคว้าแชมป์ กุลวุฒิยังคงถ่อมตัวเขาให้เครดิตกับคู่แข่งให้เครดิตกับทีมงานและย้ำว่านี่ยังเป็นเพียงหนึ่งก้าวในเส้นทางที่ยาวไกล ทัศนคติแบบนี้ยิ่งทำให้แฟนๆและผู้เชี่ยวชาญมั่นใจว่าเขาจะไม่หยุดอยู่แค่นี้แต่พร้อมจะพัฒนาตัวเองต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด เมื่อมองไปข้างหน้าวงการแบดมินตันโลกคงต้องปรับมุมมองใหม่ ชื่อของกุลวุฒิวิทิตศานต์จะไม่ถูกมองว่าเป็นรองใครอีกต่อไป ทุกทัวร์นาเมนต์ที่เขาลงแข่งจะเต็มไปด้วยแรงจับตามองและแรงกดดันจากคู่แข่งที่รู้ดีว่า การเจอกับนักแบดมินตันไทยคนนี้ไม่ใช่งานง่ายอีกแล้ว ล่าสุดทั่วจีนสถานไม่ใช่คำพูดเกินจริงเพราะชัยชนะครั้งนี้ได้เขย่าวงการแบดมินตันระดับโลกอย่างแท้จริง และสำหรับแฟนกีฬาไทยนี่คือช่วงเวลาที่เราจะจดจำไปอีกนาน ว่าวันหนึ่งนักแบดมินตันจากประเทศไทยสามารถตบมือหนึ่งของโลกจนยอมแพ้และก้าวขึ้นไปยืนบนจุดสูงสุดด้วยศักดิ์ศรี ความสามารถและหัวใจนักสู้ที่แท้จริง